สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะสำหรับคุณนายตื่นสายที่นะคะต้นโทรมๆนะคะอ่อนแอนะคะไม่ออกดอกนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ ใบไม่เขียวใบเหลืองก็แล้วก็ไม่ออกดอกนะคะคุณผู้ชมโทรมๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่เลยวันนี้แม่วีจะมาบำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ช่วยเร่งบำรุงรากนะคะเร่งบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะแล้วก็บำรุงดอกบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตนะคะและป้องกันเชื้อโรคที่จะมาเกิดกับต้นไม้ของเราได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม จะเป็นวิธีนี้เลยค่ะคุณผู้ชมตามแม่วีไปทำเลยค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ที่แม่วีจะต้องใช้นะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ นำมาหนึ่งก้านเนาะเขาเรียกหนึ่งก้านนะคะ สำหรับว่านหางจระเข้นะคะก็จะมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุมากมายนะคะที่จะช่วยบำรุงรากของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ กระตุ้นรากของเราให้แข็งแรงนะคะต้นไม้โตเร็วแข็งแรงนะคะแล้วก็วิตามินที่อยู่ในว่านหางจระเข้นะคะจะทำให้ต้นไม้ของเรามีใบสีเขียวนะคะดอกสีสวยขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต้นไม้ที่อ่อนแอนะคะเหี่ยวโทรมนะคะจะฟื้นตัวเร็วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และก็จะช่วยป้องกันและรักษาโรคใบเน่าใบเหลืองได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับว่านหางจระเข้นะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นผงชูรสนะคะคุณผู้ชมจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ที่จะช่วยเร่งบำรุงรากนะคะ ให้แตกรากเร็วนะคะคุณผู้ชมรากแข็งแรงนะคะชอนชัยหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นและใบได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็แม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ1 ลิตรนะคะที่อยู่ในที่ฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะนำนะคะ หั่นนะคะหั่น ว่านหางจระเข้เลยค่ะคุณผู้ชม นำมีดมาหั่นก่อนนะคะหั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อที่แม่วีจะได้นำไปปั่นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม ก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่วีจะนำไปปั่นนะคะคุณผู้ชม เมื่อแม่วีปั่นแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วแม่วีจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะเพื่อความคล่องในการ ที่เราจะกรองนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราก็คนนิดนึงนะคะคุณผู้ชม จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำมากรองนะคะใส่ภาชนะเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วแม่วีก็จะได้ลักษณะนี้นะคะสำหรับน้ำว่านหางจระเข้นะคะคุณผู้ชมจากนั้นแม่วีก็จะเติมนะคะผงชูรสลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม1ช้อนชาเท่านั้นนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ ครึ่งของ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนชานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเราคนละลายเลยค่ะ ให้ผงชูรสละลายเลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำมาเติมนะคะในน้ำเปล่านะคะ1ลิตรเลยค่ะนี่ค่ะชมน้ำเปล่า1ลิตรนะคะเราเติมลงไปเลยนะคะสำหรับว่านหางจระเข้นะคะก็จะช่วยบำรุงนะคะเร่งรากของเราให้แข็งแรงนะคะ ลำต้นของเขาแข็งแรงนะคะมีดอกที่สวยงามนะคะคุณผู้ชมเลยค่ะ ป้องกันและรักษาโรค ต่างๆที่เกิดกับต้นไม้ของเราได้นะคะคุณผู้ชมจากนั้นแม่วีก็จะนำไปบำรุงนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นบำรุงเลยค่ะคุณผู้ชม เราก็ฉีดบำรุงนะคะใต้โคนต้นด้วยนะคะเพื่อที่จะเร่งบำรุงรากนะคะเพื่อให้รากของเราแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ บำรุงใบนะคะเพื่อให้ใบมีสีเขียวขึ้นนะคะแล้วก็บำรุงเร่งดอกนะคะเพื่อให้ออกดอกเยอะๆนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งเลยค่ะป้องกันเชื้อโรคที่มาจาก ที่จะเกิดกับต้นไม้ของเรานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ก็เป็นสูตรนะคะน้ำว่านหางจระเข้นะคะบำรุงทุกส่วนของแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นเป็นประจำได้เลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับสูตรนี้นะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะเพียงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะต้นโทรมๆเหลืองๆรากไม่แข็งแรงนะคะไม่มีดอกนะคะออกดอกก็ไม่เยอะนะคะต้นโทรมๆนะคะลองใช้สูตรนี้ดูนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะและสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ